คู่พร้อมนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
เปิดเปิดให้ดูนะครับ เปิดให้เบิ้งแน่
เอาตัวนี้กับสองแม่โยมกัน
แต่ละรุ่นเนาะ
อ่า
เนาะ
อ่าอันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งเป็นหนูหน่อยก็บ่ทันลืมตายค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งอาทิตย์
โอ้ อันนี้ หนึ่งอาทิตย์เนาะซ้ำนี่สิบกว่ามือ
ค่ะประมาณหนึ่งอาทิตย์ ค่ะ
อาทิตย์กว่าๆแต่ละแต่ละเอาแต่ละข้อก็หลายเนาะ
ค่ะ
ว่ามันดึง
สิบโตขึ้น
หลายค่ะสิบโตสิบโตแปดโตเก้าโตแล้วแต่ค่ะ
มันมาเห็นนั่น แสดงว่ามันสิมันสิไข่ของมัน
ครับ
มันสิโปกมันโปกกันมันสิมันสิไข่เด้
เบิ่งแล้วค่ะอาจารย์
แสดงว่ามีทุกทอยบ่โอ้นี่
แต่ถ้าให้ดีต้องล่ออันพ่อบ้านมาน่ะแหม่ค่ะอาจารย์เพิ่นสิอธิบายแล้วเพิ่นสิยกหนูให้เบิ่งได้ หนูจำบ่เป็นแม่หนูเลี้ยงค่ะ พ่อบ้านเนาะเขาสิยกหางขึ้นมาเลย
คนเซียนนะ
เฮ็ดทางไปครับ
ครับวันนี้นะครับ ท่านสารวัตรนะครับ จากสภ.
พอออกแล้วเราก็สิเตรียม
ดงเย็นนะครับเพิ่นก็
ทอด
มาเรียนรู้
ทอดแล้วก็แล้ว
ดูงานนะครับ การ
เตรียมทอด
การเลี้ยง หนูนะครับฟาร์มครับ
เขาอันเขาเฮ็ดทางเองเหรอครับเนี่ยเขาบ่ได้เฮ็ดมันบ่หรือว่า
สมใจนึกนะครับ
บ่ค่ะเฮาจะมีแต่เตรียมอะไรให้เขาอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่า
หนู หนูเงินล้าน
โอ่งโอ่งพวกนี้อันมันมีหนูอยู่แล้วเนาะบัดนี้ซุ่มนี่น่ะขายออกไปเบิดบัดนี้มันเหลือแต่แบบนี้เฮาก็ต้องทำสะอาดไหมทันที
ขอขอสอบถามนะครับ ปัญหาที่เลี้ยงหนูนี่ อันมีการติดโรคติดหยังบ่ครับหรือจังไหนเกิดเกิดโรคเกิดหยังบ่
บ่มีค่ะหนูหนูจะบ่ค่อยมีโรคค่ะอาจารย์
อ๋อ
ต้องฉีดวัคซีนอย่างนี้
แบบตายนี่ไม่มีบ่
บ่บ่ค่ะบ่ค่ะอ่ะ
บ่หรอก
แบบมันตายเป็นหยังกับบ่มีเห็นบ่
มันเหี่ยวจังไดมันจังได
มันเหี่ยวลงนี่ขี้ลงนี่แต่ว่าเฮาอาศัยว่านี่เด้ค่ะระบบน้ำเฮานี่ถ้ามันกินปุ๊บมันก็สิไหลลงนี่น้ำเหม็นๆเนาะมันสิบ่ย้อนกลับไปมันเฉพาะมีตั้งแต่เหี่ยวกับขี้มันก็พอแล้วอะนะถ้าเฮาจัดการระบบน้ำได้ดีโอ่งเฮาก็บ่เหม็น
อืม
หนูเฮาก็บ่เป็นโรคบ่เป็นหวัด
มันเหี่ยวมันเหี่ยวอยู่ในนี่เลยบ่
แม่นค่ะขี้เหี่ยวอยู่ในนี่หมด
แต่ก็ได้ทำความสะอาดดูบ่ครับหรือจังได
บ่ค่ะอันประมาณว่าเฮาเฮาย้ายหนูออกเป็นชุดเฮาก็ทำเฮาบ่ทำย้ายหนูเฮาก็บ่ทำมันถ้าเฮารักษาระบบน้ำดีๆน่ะมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ
เปิดยัง โอ้บ่บ่เปียกเนาะ
โอ้จังว่าผมว่ามันมันคือสะอาดดี
แม่น
บ่บ่
แต่จังว่าผม
แม่นค่ะ
บ่จืดเนาะ
แม่นค่ะหนูนี่เฮาสิไปยุ่งกับเขาดุๆบ่ได้เด้
แม่นแม่นครับ โอ้
อืมปล่อยให้ธรรมชาติ
เขาบ่มัก ปล่อยธรรมชาติ
โอ้มันมัน ถ้าถ้ายุเกินไปมันคล้ายๆว่า ทำลายธรรมชาติของ
แม่นค่ะแม่นค่ะเขาจะอยู่
ของเขามันจะบ่ใหญ่เนาะมันหลังบ่
กวนกวนเขาดูโพดมันบ่บ่ดี
ค่ะกวนก็บ่ได้อันออกลูกใหม่ๆเฮาไปกวนเขาบ่ได้บางทีก็ขาลูกตายเบิด
อ๋อ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้าแม่น่ะหลายเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมันนั่น
ดูสิ
อันนี้บ่เป็นหยังค่ะตลอดซ้ำนี่บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่ามันมีมันมีคนเบิ่งอยู่ตลอดนะ
<laughs> นู่ อ๋อครับ
อันยกเว้นเวลาเขามาคนเขามาเป็นขบวนหลายอีหลี
นี่คือมันตายมาเลย
โอ้ข้าว
อันนี้ตามสไตล์
เอาบักข้าวเห็น บักข้าว
เกณฑ์เขามาอยู่คู่นึง
อ๋อ
สิเกี่ยวบ่
กระต่ายก็มี
แม่น
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเว้านำชาวบ้านเรื่องเอาหนูเด้อซอกข่อยบ่ฮู้จัก เรื่องหนูข่อยบ่
เปิดเปิดให้เบิ้งในหลายข้อนะครับ หลายๆอันท่อนะครับ
เอาพากันเบิ่งเรื่องคอยสิสอบ
เจ้าโทร
บ่คอยสิสอบถามเจ้าซื่อ
เออ
อาจารย์
มา
บักข้าวบักข้าว
โอ้โอ้
สนใจบักข้าว
มะพร้าวนี่ตั้งไหนครับนี่
บักข้าวกำลังดังครับ
มดขึ้นอยู่บ่
จังว่าสิจองอยู่แต่
เอา
มดขึ้นหรือหลับมด
มัน
อันอัน
ขึ้นหรือได้
มัน
จองไว้เลย
ตั้งไหนนี่ขายตั้งไหนครับลูกเท่าไหร่นี่มะพร้าวมีหอนมะพร้าว
บักพร้าวบ่บักพร้าวเอาไว้ฝากผู้มาเยือนแบบนี้ล่ะค่ะต้อยเอาโลดค่ะ
ครบครบวงจรครับครบวงจรมะพร้าวก็มีครับอยู่นี่มีทุกอย่าง
เอาไว้ฝากผู้มาเยือนเด้อ
นี่
ซองซองอู้
บักมี่นั่น
ซอง ซองไฟให้ผมเบิ่งนะครับซองไฟให้ผมนะ
บักมี่นั่นค่ะอันไหน
อยากเห็นตัวหนูตัวใหญ่อันนี้
นี่ อันนี้คือลงผสม
อ๋ออันนี้ผสมบ่นี่กำลังผสมบ่
ผสมเดียวต่อเดียวอันนี้ผสมให้เขาเนี่ย
กำลังผสมเนาะ
แม่ค่ะ
จักมือ
ผสมผสมเดียวต่อเดียวนี่
ต่อ ต่อคอกน่ะจักมือให้เพิ่นดูนำกันจักมือนี่จังสิเอาออก
อันอันประมาณว่าอันถ้าเขาสั่งไว้เนาะผสมให้ในเด้อก็สิลงผสมสามมื้อถึงหนึ่งอาทิตย์ก็ต้องมารับแล้วเพราะว่านับไปยี่สิบแปดวันมันสิออกลูก
อ๋อ ฮู้ อ๋อฮู้จังไดว่ามันพอผสมเนี่ยมันมันเบิ่งลักษณะจังได
อันหนูหนูเป็นเดือนค่ะสามเดือนไปแล้วก็ลงผสม
อ๋อ
ตัวผู้ตัวผู้ก็อายุห่างกว่าตัวเมียประมาณสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนมันสิได้คุ้มตัวเมียได้ นะตัวผู้ต้องใหญ่แบบนี้ค่ะจึงได้คุ้มตัวเมียได้
อ๋อ
อาจารย์มันคุ้มกันบ่ได้ตัวเมียก็บ่ยอมตัวเมียก็กัดตายก็มี
อ๋อ อ๋อบ่
แม่นค่ะ
ตัวผู้ตัวใหญ่ก็ตัวตัวเมียอีก
แม่นค่ะต้องตัวใหญ่และอายุมากกว่านิดหน่อย
อืม
เจ้ข่อยเว้าสู่ฟัง
มันขึ้นเองดอกค่ะ
เจ้ข่อยไปซื้อท่อเขาบ่อยากขายข่อยวาดนี่
เขาบ่มี
ผลิตน้ำมันท่านหรือจังไหน
ท่อขาดตลาดนะคะ
ท่อ
ท่อขาดตลาด
ท่อขาดตลาด
แม่นบ่ครับ
อัน
แม่นค่ะ
ท่อนี่เจ้าซื้อเท่าใดท่อทั้งใจ
เขาส่งมาลอยหนึ่งเบิดทั้งไตเขาอุดเอง
เอามีฮอดมังมีมักขนุนบัดนี้ครบเบิด
เขาซื้อปูนหินมาอุดเอง
อันฟาร์มสมใจนึกนะครับมีคู่คู่คู่อันคู่ยางครบเบิดมีมะพร้าวพร้อมมักมีก็มีเบิ่งไกลๆนึกว่ามะพร้าวกำลังว่าสิซื้อมา
อันนี้แบบนี้เขาต้อยเขาสิเอาเอาไปฝากเขา
อ๋อ
ฝากสารวัตรไปไว้แต่
ขายขายจังไดครับ
ฝาก
เสียเสียเอาแซง
ซื้อเขา
ว่าค่ะว่าเพราะว่าหนู
ไหนซีมด้วยนะเสียเอาแซงไหน
หนูมันเป็นช่วงมากหนูไปฝากทุกคนนั่นแหละ
<laughs> เสียเอาแซงไหนซีด้วย
เดี๋ยวจะเอา
แซง มะพร้าวโอ้ยคัก
เดี๋ยวฝากที่ฝากไป
เอาน้ำนี่มาแต่ใส่ครับนี่น้ำประปาหรืออะไรทำไมอุดมสมบูรณ์แต่นี้มีฮอดผักขะแยง ผักขะแยงหน้าก็มี ขัวขัวหนู ขัวใช้หนูได้นี่เนาะ เอ้ยครับสุดยอดสุดยอด ฟาร์ม สมใจนึก
โอ้อาจจะสี่กับข้าวเด้อ อัน
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดหมายความว่าเอาน้ำใส่ต้นมะพร้าวโดยเฉพาะป่ะนี่หรืออะไร
ข้าวข้าวมักน้ำ
โอ้
อันมะพร้าว
เฮ็ดให้น้ำมีมีน้ำตลอด
อันต้นน้อยๆขึ้นมานั่นอันที่ดาบเบิงใบใบแรกของมันน่ะ มันแยกหรือมันตูมแบบนี้นะ แต่ตูมแบบนี้เป็นมะพร้าวตัวเมียแต่ถ้ามันแยกออกสองฝั่งแบบนี้เป็นมะพร้าวตัวผู้มะพร้าวตัวผู้มันสิบ่ค่อยเป็นหน่วยลูกก็จะไม่ดก
หืมหืมหืม ตั้งแต่ก็บอกไม่ด้วยครับเคล็ดลับ
ต้น
ทำไม
อันบักพร้าว
สังเกต
บักพร้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูตัว
นี่มันบักหนูสิว่าบักพร้าว
ต้นตัวผู้ตัวเมียเอาก็อธิบายได้ล่ะ
เดี๋ยวได้ก็ที่
สุแนวอ่าอ่านบักพร้าวเด้อค่ะอันตามที่ซื้อมาสังเกตเบิ่งเจ้าของนี่แหละก็คือว่า
สังเกตได้
ตั้งแต่เอ่อเฮาซื้อพันธุ์เขามาสิอันเบิ่งใบแรกมันเขาเอิ้นว่าใบใบเลี้ยงบ่ อันมันสิออกมาประมาณว่า
ช่อแรกต้นแรก
อันใบมันน่ะนะค่ะคู่แรกอะนะมันสิเป็นอันอันก้านนึงเนี่ยถ้ามันตูมมาจังซี่ค่ะตูมมาอันเดียวจังซี่แสดงว่านั่นคือบักพร้าวตัวเมีย
ใบแรกอันแรก
แต่ถ้ามันแยกออกมาสิใบแรกมันเขาสิเห็นดอกใบเลี้ยงมันน่ะนะถ้ามันแยกออกมาสองแง่งสินะปลายมันน่ะเขาเรียกว่าบักพร้าวตัวผู้
อ๋อ อ๋อถ้ามันตีออกตัวผู้ถ้ามันตุ้มเข้าตัวเมีย
แม่น ก็ปลูกได้แต่ว่ามันไม่ดก
ดูที่ดูที่ปลายปลายยอดปลายยอดของต้นมะพร้าว
มันจะเป็นเนื้อยาก แต่ถ้าตัวเมียนี่มันจะปลูกแล้วลูกมันจะดก
เออ
แม่น เกตเบิ่งนี่เขาบอกสังเกตเบิ่งแง่ค่ะถ้าเขาไปซื้อมะพร้าวเบิ่งอันนี้เลยอันแรกมันนี่ใบมันสิตูมออกมาใบใบแรกของมันใบเดียวมันตูมอย่างนี้คือบักพร้าวที่เขาปลูกง่าย ปลูกตัวเมีย แต่ถ้าแยกออกมาก็ปลูกได้ มันก็เป็นลูก แต่ว่ามันไม่ดก
คล้ายๆว่าอยากได้ลูกอยากได้ลูกดกต้องให้มันปลายมันจุ่มเขาก็คือลูกดกอ๋อ
แม่ค่ะเขาต้องเบิ่งเป็นลักษณะแรกของมันมันมันสิแยกมัน
อันนี้เคล็ดเคล็ดลับเคล็ดลับ บ่ได้แต่เฉพาะความรู้เรื่องหนูได้ได้ต้องฮอดมะพร้าวมักหยังพร้อมครบเบิด
แล้วก็มะพร้าวชอบน้ำต้องรดน้ำตลอด แล้วก็มะพร้าวนี่ชอบหยังชอบเกลือ อันปุ๋ยปุ๋ยหมักปุ๋ยอันอันปุ๋ยขี้นะ ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หยังก็ใส่มันหมักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกลือ เกลือหวาน หวานน้ำดีน้ำดอนใส่ละเกลือ งามใบเขียวบักรสชาติบักข้าวหวาน เขาปลูกทิ้งปลูกขว้างมันคือมันก็เป็นน้อยอยู่หันมันแก่
อืมโอเคโอเคสิไปเฮ็ด
ขายหน่วยเท่าไหร่ครับนี่
อันอันถ้าตะกี้เขามาให้หน่วยละสิบบาท แต่บัดนี้นั่นบ่ขายแล้วค่ะ
ให้ฟรีเห็นบ่
เอา
เพิ่นได้ของฝาก
เออให้สำหรับคนนั่นลูกค้าที่เขามาเยี่ยมมาเยือนต้อยให้เขา
เพราะว่ามัน อ๋อ
เป็น
กินนะนะ
ครับครับ
ตาสะออนเนาะต้นมะพร้าวเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้อันนี้บ่ทันแก่ อันแก่พอกินได้นั่นคือต้อยให้เขากินเบิดแล้ว
เดี๋ยวผมจิตมาแม่พันธุ์เนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จัก
ปลูกที่ที่ก็ได้มั้งครับ
ค่ะพี่สารวัตรกับมาอีกแค่นึง
เย่
ปลูกที่ที่ก็ได้มะพร้าว
อันแม่มเอาเบอร์หนูไปเฟซหนูก็มี
ครับครับ
เฟซก็โยนละอันอันเขาทั้งเฟซเบิ่งรายละเอียดนะคะเพราะว่าสิลงทั้งเฟซนะคะ
นี่
เนี่ยเบิ่ง
โอ้อันนี้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ด
เที่ยนี่ ขายอยู่บ่ตัวนี้
อันนี้คือหยังครับอ่ะมอง
อันนี้เราไม่ได้เฮ็ด
เนี่ยใส่อาหาร
หัวอาหารบ่
ใส่หัวอาหารให้หนูกิน
เฮ็ดเองมันบ่นี่โอ้ต้องตัดตัดแล้วมาเฮ็ดอันนี้เอา
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
ใจอีกทีนึงนะ
อ๋อสำหรับใส่อาหารน่ะแก้วน้ำแก้วแก้วน้ำ
เฮ็ดเอง แม่น สำสำหรับแม่น
ตอนนี้น่ะหนูบ่มีหนู
สำหรับใส่หัวอาหาร
อ๋อ
อันนี้ใส่น้ำให้
โอ้มีมีความรู้หลายเนาะเคล็ดลับเนาะวิธีการอ๋อ
ให้หนูกิน อันนี้สำหรับนี่ใส่อาหาร
อาหาร อาหารกับน้ำ
อืม
อันนี้มันเวลามันอ่ะมันมันหยดลงเองบ่ระบบนี่นะน้ำ
เออ มัน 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 มันกินทางนี้ มันก็สิแล่นลงเองนี่นี่นี่
ใช่ อ๋อ เวลาเวลามันลดมันก็จะไหลลงเอง
เออมันลน
อ่าขออนุญาตมาค่ะ
ครับ
กดปักโหลดเนาะบ่ได้ยากเด้ กดบ่มีโหลด กด
แอดไล่ก็ได้ครับคุณว่า ไล่ไล่ก็ได้
คิว อาร์ code
นะ คิว อาร์ code ติ เป็นบ่ได้บัดนี้บ่ได้มันก็เชื่อง่ายหนูส่วนใหญ่หนูเล่นเฟซ
เอาลูกเอาเอา เยี่ยมชมกิจการนะ
ขายของหนูหนูเล่นเฟซนี่
มีเกี่ยวไหม
แอดครับมาถ่ายให้ผมนะ จับยังจังซี่เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องครับอัน
หลายๆคนเนี่ย
เออมาหลายๆคนเนี่ยม่วนก็ดอก
หัวหน้าเพิ่น จับจังซี่เด้อ
ใส่
ทราบมันเบิดเวลานี้จับจังซี่ละบ่บ่ถ่ายแล้วถ่ายแล้วครับนี่ล่ะ
แม่นอาจารย์พ่อ
โอ้
อยู่จังซี่ล่ะ
อาจารย์
ขออนุญาตครับเจ้าหน้าครับ
ครับผม โอ้มันมันสีไทยเองเลยบ่
เขากล้องนะผม อ่ะถ่ายอยู่แต่น่ะกำลังถ่ายนั่นน่ะอัดแล้วครับอัด
เออเออเออ
โอ
แล้วถ่ายแล้ว
้
ถ่ายแล้วครับ
ได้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 
ยังอยู่จังซั่นล่ะเวียไปเวียมาจังซั่นล่ะได้อยู่
เอาภาพนิ่งนะมันนะภาพนิ่งเจ๊
อืม
โอเค
โอเคเราได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพนิ่งนะเอาภาพนิ่งนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เอาปรับปรับหนึ่งก่อนได้แอดเอา
คือบ่ได้
ใส่กดใส่บอกคอยเด้อ
ไม่ได้เลย
คือบ่เข้าบ่